เมื่อช่วงเช้ามืดของวันอังคารครับมีรายงานว่าหนึ่งในโดรนที่พบว่าถูกใช้โจมตี คือโดรน UJ 22 ซึ่งผลิตโดยบริษัทยูเครนเจ็ตซึ่งเป็นบริษัทของยูเครน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงนะครับ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญบางส่วนมองว่าไม่น่าจะใช่โดรนดังกล่าว ตอนนี้ทางการรัสเซียระบุว่ามีโดรน 8 ลำบินเข้ามาเพื่อโจมตีเมืองหลวงของรัสเซียครับแต่ว่าสามารถสกัดไว้ได้ ขณะที่สื่อท้องถิ่นของรัสเซียระบุว่าจำนวนโดรนที่บินเข้ามาหวังจะโจมตีกรุงมอสโกอาจสูงถึง 32 ลำทีเดียว นายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียระบุหลังได้รับรายงานการโจมตีถึงเมืองหลวงนะครับว่านี่เป็นพฤติกรรมของพวกก่อการร้ายที่จงใจขู่รัสเซีย จงใจขู่พลเมืองรัสเซีย และทำลายอาคารบ้านเรือนของรัสเซีย ผู้นำรัสเซียยอมรับครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของมอสโกก็คือเมืองหลวงของรัสเซียเนี่ยจะต้องปรับปรุงนะครับหลังประสบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่ฝ่ายยูเครนบ้างครับนายไมคาลิโอโปโดยักที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนออกมาปฏิเสธนะครับว่าเหตุโจมตีที่กรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเนี่ยไม่ใช่ฝีมือของฝ่ายยูเครน แต่ยอมรับว่าทางการยูเครนกำลังจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและเชื่อว่าแนวโน้มการโจมตีกรุงมอสโกจะเพิ่มสูงขึ้นนับจากนี้ครับ นอกจากการโจมตีที่เมืองหลวงรัสเซียแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยก็ยังมีการโจมตีที่จุดอื่นๆในรัสเซียด้วย เช่นมีรายงานการใช้โดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลกับท่าเรือที่ติดกับทะเลดำ และอยู่ใกล้กับโรงกลั่นอีกหนึ่งโรงที่มีรายงานการโจมตีถี่ในช่วงเดือนที่ผ่านมา หรือว่าที่แคว้นเบลโกรดครับแคว้นเบลโกรดหลายคนจำได้ใช่ไหมครับเป็นเมืองชายแดนของรัสเซียที่ติดกับยูเครนเนี่ยก็มีรายงานเหตุปะทะ ซึ่งฝ่ายรัสเซียชี้ว่าเป็นฝีมือของยูเครนเช่นกัน แม้ว่าการโจมตีกรุงมอสโกที่เกิดขึ้นจะดูเล็กน้อยไปเลยนะครับถ้าเทียบกับการโจมตีทางอากาศใส่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนที่รัสเซียดูจะเริ่มต้นโจมตีทางอากาศใส่เมืองหลวงของยูเครนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปรัสเซียเริ่มโจมตีทางอากาศใส่กรุงเคียฟอย่างจริงๆจังๆตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับและนี้ก็ยังไม่รวมสิ่งที่เป็นเป้าหมายแรกสุดของสงครามยูเครนที่รัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนก็คือหมายที่จะยึดกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนให้ได้ภาพในช่วงต้นสงครามเราจำกันได้ดีเลยครับคือภาพของกองทัพของรัสเซียที่พยายามจะเข้าไปยึดกรุงเคียฟให้ได้แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยึดได้สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพในกรุงเคียฟที่ผ่านมาถูกโจมตีทางอากาศบ่อยครั้งต่อเนื่องนะครับบางช่วงเนี่ย โจมตีทางอากาศใส่เมืองหลวงของยูเครนแทบจะวันติดๆกันไม่เว้นแต่ละวันเลย แต่ว่าถ้ามอง เปรียบเทียบเอาสเกลเลยนะครับก็คือการโจมตีทางอากาศใส่ยูเครนกับการโจมตีทางอากาศใส่เมืองหลวงของรัสเซียล่าสุดเนี่ย การโจมตีทางอากาศใส่เมืองหลวงของรัสเซียดูจะเล็กน้อยไปเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ยูเครนเคยเผชิญแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับเหตุโดรนโจมตีมอสโกในครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีที่ร้ายแรงที่สุด ที่เกิดขึ้นกับเมืองหลวงของรัสเซียนับตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนเป็นต้นมานะครับเพราะว่าที่ผ่านมาแม้รัสเซียจะเคยถูกโจมตีมาก่อนแต่การโจมตีนั้นมักเกิดขึ้นที่เมืองชายแดนอย่างเช่นแคว้นเบลโกรดหรือว่าเมืองอื่นๆที่ไม่ใช่เมืองหลวงของรัสเซียเป็นหลักนะครับโดยกรณีที่เกิดการโจมตีใกล้กับเมืองหลวงรัสเซียมากที่สุดก่อนเหตุการณ์นี้เนี่ย มันมีภาพเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์มีรายงานโดรน UJ-22 ตกในระยะห่างจากกรุงมอสโกประมาณ100กิโลเมตร ซึ่งเป็นการตกหลังจากที่ทางการรัสเซียยิงสกัดนะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่ตอนนั้น ใกล้กรุงมอสโกมากที่สุดแล้วแต่ก็ ไม่ถือว่าใกล้เมื่อเทียบกับเหตุล่าสุดที่มีการโจมตีด้วยโดรนโดยตรงเลย อย่างที่บอกนะครับว่าเหตุเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยรัสเซียสามารถป้องกันได้ แต่ก็เป็นคำถามที่ตามมาตั้งแต่ตอนนั้นว่า ตกลงแล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียเกิดอะไรขึ้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนทำไมถึงปล่อยให้โดรนสามารถบินเข้าไปในรัสเซียได้หลายกิโลเมตรไม่สามารถสกัดได้ตั้งแต่เนิ่นๆเช่นเดียวกันนะครับจำกันได้ใช่ไหมครับเหตุโดรนปริศนาที่ระเบิดเหนือหลังคาทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียซึ่งเป็นสถานที่สำคัญกลางกรุงมอสโกภาพนี้แหละครับเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เราก็หยิบมาพูดถึงหลายครั้งนะครับแล้วก็ เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนตั้งข้อกังขาว่าระบบความปลอดภัยของรัสเซียมีปัญหาหรือเปล่าทำไมถึงปล่อยให้วัตถุแปลกปลอมบินอยู่เหนือน่านฟ้าแล้วก็ไประเบิดเหนือสถานที่สำคัญของรัสเซียได้ขนาดนั้น ย้อนกลับมาที่เหตุล่าสุดครับชัดเจนนะครับ เหตุล่าสุดเนี่ยโจมตีตรงๆตรงๆและเป็นเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงของรัสเซียรุนแรงที่สุดแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนับตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนเป็นต้นมา ถ้าเราเจาะลึกลงไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับก็จะพบกับความน่าสนใจว่าจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ทางตะวันตกของกรุงมอสโกครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ชนชั้นนำของรัสเซียมักอาศัยอยู่ที่นั่นกันด้วย รายงานระบุว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดที่มีราคาที่ดินสูงที่สุดไม่ใช่แค่ในรัสเซียนะครับแต่เป็นจุดที่มีราคาที่ดินสูงที่สุดในโลกมักเป็นที่อยู่อาศัยของนักการเมืองนักธุรกิจและชนชั้นนำของรัสเซียตัวอย่างผู้ที่อาศัยอยู่แถบนี้ก็คืออดีตประธานาธิบดีดมิทรี เมดเวเดฟครับการเปิดเผยของผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวระบุว่ามีโดรนอย่างน้อย3ลำที่ไปโจมตีหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งห่างจากที่พักของประธานาธิบดีปูตินในชนิดที่ถ้าขับรถไปก็ใช้เวลาแค่10นาทีเท่านั้นครับการโจมตีดังกล่าวทำให้บรรดาสสของรัสเซียเริ่มออกมาเตือนนะครับว่าการโจมตีมอสโกแบบนี้อาจเกิดขึ้นในอนาคตอีกพร้อมเสนอให้กองทัพและหน่วยงานความมั่นคงเข้ามามีบทบาทมากกว่านี้ครับ นี่ก็เลยทำให้ฝ่ายรัสเซียก็มองแล้วนะครับมองตรงกับฝ่ายยูเครนเลยครับว่าการโจมตี ใส่กรุงมอสโกของรัสเซียครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งแรก จะมีครั้งต่อไปแน่ๆ และ โอกาสในการถูกโจมตีจะถี่ขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เลยมีข้อเรียกร้องว่าบรรดาทหาร บรรดาเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงต้องเข้ามามีบทบาทในกรุงมอสโกมากกว่านี้ ขณะเดียวกันเหตุโจมตีกรุงมอสโกก็ทำให้มีเสียงวิจารณ์ทางการรัสเซียตามมาด้วยครับ คนที่ออกมาวิจารณ์ เรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คนที่เรารู้จักกันดีนี่แหละครับ เยฟกินี พีโกซิน ผู้นำวาคเนอร์กรุ๊ปออกมาโจมตีบรรดาชนชั้นนำของรัสเซียที่ไม่สามารถปกป้องกรุงมอสโก ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัสเซียได้ โดยเขาได้โพสต์แถลงการผ่านเทเลแกรมเมื่อวานนี้นะครับ โดยชี้เป้าไปที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซีย พร้อมระบุว่าเป็นกระทรวงที่ไม่ทำอะไรเลย และต่อว่าอย่างรุนแรงว่ากล้าดีอย่างไรปล่อยให้โดรนบินเข้าไปจนถึงกรุงมอสโก และชาวบ้านธรรมดาทั่วไปจะทำอะไรได้ หากมีโดรนไปโจมตีถึงหน้าต่างบ้านของพวกเขา เยฟกินี พีโกซินยังพุ่งเป้าไปที่บรรดาชนชั้นนำที่อาศัยอยู่ในจุดที่ถูกโจมตีด้วยนะครับ โดยโจมตีบรรดาชนชั้นนำอย่างรุนแรงว่าเป็นพวกชั้นต่ำที่เอาแต่นั่งเงียบๆทั้งที่เมืองหลวงของตัวเองถูกโจมตีอยู่แท้ๆ อีกคนหนึ่งที่ออกมาวิจารณ์ในลักษณะเดียวกันก็คืออิกอร์เจอคินนะครับ อิกอร์เจอคินเนี่ยปัจจุบันเขาเป็นบล็อกเกอร์วิเคราะห์สถานการณ์ ก็คือเป็นบล็อกเกอร์สงครามชาวรัสเซียนั่นแหละครับ แต่ว่าคนนี้มีประวัติไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าชายคนนี้มีประวัติก็คือเป็นคนที่ศาลเนเธอร์แลนด์ตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม จากเหตุเกี่ยวข้องกับเหตุเครื่องบิน MH17 ตกทางภาคตะวันออกของยูเครนเมื่อปี 2014 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิต 298 คนเลย คนคนนี้เนี่ยก็เลยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่อง MH17 ด้วย อิกอร์เจอคินเนี่ยออกมาวิจารณ์ชนชั้นนำของรัสเซียแบบเดียวกับผู้นำวาคเนอร์กรุ๊ปเลยนะครับว่าพวกชนชั้นนำรัสเซียเหล่านี้ไม่เคยคิดถึงประเทศของตัวเองแม้แต่น้อย อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงกรณีนี้ครับก็คือรัมซานคาดิรอฟ ซึ่งเป็นผู้นำเชชเนียนะครับ เขาคนนี้ก็เป็นอีกคนที่ส่งกำลังของเชชเนียเนี่ยไปช่วยรัสเซียสู้รบในยูเครน รัมซานคาดิรอฟออกมาเสนอให้รัฐบาลรัสเซียประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศครับแล้วก็ใช้ทุกสรรพกำลังทุกทรัพยากรที่มีในยูเครนเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายให้เด็ดขาด ผู้นำเชชเนียยังส่งสัญญาณเตือนไปยังชาติสมาชิกสหภาพยุโรปด้วยนะครับว่าหากสหภาพยุโรปยังส่งยุทโธปกรณ์ให้ความช่วยเหลือยูเครนสุดท้ายก็อาจไม่มีอาวุธเหลือเพียงพอหากวันหนึ่งรัสเซียขยับเข้าไปประชิดชาติเหล่านี้ นี่ อย่างที่บอกนะครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ยูเครนออกมาปฏิเสธบอกว่าไอ้โดรนที่ไปโจมตีกรุงมอสโกของรัสเซียเนี่ยยูเครนไม่เกี่ยวข้อง แต่ว่ารัสเซียเนี่ยก็ชี้แล้วนะครับว่านี่เป็นการกระทำ ของยูเครนและเป็นพฤติการของการก่อการร้าย คนที่ออกมาปฏิเสธอีกแรงก็คือรัฐบาลสหรัฐครับ รัฐบาลสหรัฐออกมาปฏิเสธโดยย้ำว่าสหรัฐไม่สนับสนุนให้เกิดการโจมตีในประเทศรัสเซียแต่อย่างใด พร้อมเปิดเผยว่ารัฐบาลสหรัฐก็กำลังอยู่ระหว่างเก็บข้อมูลถึงเหตุโจมตีในกรุงมอสโกเช่นกัน โดยโฆษกทำเนียบขาวออกมาระบุแบบนี้นะครับว่าเราได้รับข่าวและยังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้น โดยสหรัฐกำลังให้ความสำคัญกับการส่งมอบยุทโธปกรณ์ให้ยูเครน รวมถึงการฝึกกำลังพลให้มีความสามารถที่จะยึดคืนดินแดนอธิปไตยของยูเครนเอง นี่ ย้ำเลยนะครับว่าสิ่งที่สหรัฐทำอยู่เป้าหมายสูงสุดก็คือการเอาดินแดนของยูเครนคืน พูดง่ายๆก็คือไม่เกี่ยวข้องกับการที่จะไปปะทะโจมตีในผืนแผ่นดินของรัสเซีย ซึ่งการเดินหน้าส่งมอบอาวุธให้ยูเครนของสหรัฐและก็ชาติตะวันตก ก็ดูจะยังมี ความเคลื่อนไหวในการส่งมอบอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เฉพาะฝ่ายยูเครนออกมาพูด ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่ชาติตะวันตกออกมาบอกเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นการยืนยันจากฝ่ายรัสเซียด้วยว่าชาติตะวันตกยังคงเดินหน้าส่งยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่อง คนที่ออกมายืนยันก็คือนายเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียออกมาย้ำนะครับว่าฝ่ายรัสเซียได้เห็นถึงการส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครนเพิ่มสูงขึ้นครับ โดยรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียออกมาระบุเมื่อวานนี้นะครับ ว่าเฉพาะเดือนนี้ก็คือพฤษภาคมเดือนเดียวเนี่ยรัสเซียสามารถสกัดขีปนาวุธที่มีชื่อว่า Storm Shadow ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะไกลที่อังกฤษส่งมอบให้กับยูเครน รัสเซียสกัดได้ถึง 29 ลูก 29 ลูกเนี่ยถ้าเฉลี่ยก็แทบจะวันละลูกเลยนะครับ อย่างไรก็ตามฝ่ายยูเครนยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับ รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียระบุว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนรัสเซียเพิ่งทำลายคลังเก็บอาวุธของยูเครนที่ตั้งอยู่ในหลายพื้นที่ รวมทั้งยืนยันนะครับว่ารัสเซียสามารถทำลายระบบต่อต้านขีปนาวุธแพทริออตที่สหรัฐส่งมอบให้กับยูเครนด้วย ระบบต่อต้านขีปนาวุธแพทริออตเนี่ยเมื่อวานเราเพิ่งพูดถึงไปนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นระบบที่พิสูจน์ตัวเองและในสงครามยูเครนว่ามีส่วนช่วยในการปกป้องน่านฟ้าของยูเครนไม่ให้ถูกโจมตี เมื่อวานนี้เรารายงานถึงคำว่ามีความเป็นไปได้ที่หนึ่งในระบบแพทริออตในยูเครนอาจถูกรัสเซียโจมตีจริงครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะต้องมีการประเมินว่าพอจะมีโอกาสในการซ่อมแซม หรือสุดท้ายบรรดาชาติตะวันตกจะต้องส่งรุ่นใหม่เข้าไปทดแทนระบบแพทริออตที่ถูกโจมตีหรือไม่ ก็เรียกได้ว่าดูเหมือนจะเป็นการยืนยันที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีระบบแพทริออตที่สหรัฐส่งไปให้ยูเครนเนี่ยถูกโจมตีจากรัสเซียจริง โดยแม้ในตอนนี้จะไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับว่าจำนวนระบบต่อต้านขีปนาวุธแพทริออตที่ไปติดตั้งอยู่ในยูเครนมีมากน้อยแค่ไหนกันแน่ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีชุดรายงานข้อมูลรายงานที่มาชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับบอกว่า สหรัฐเนี่ยน่าจะส่งแพทริออตไปช่วยยูเครนจำนวน2เครื่องด้วยกัน และเยอรมนีน่าจะส่งแพทริออตไปติดตั้งในยูเครนอีก1เครื่อง ก็เท่ากับว่าน่าจะมีระบบต่อต้านขีปนาวุธแพทริออตอยู่ในยูเครน เพื่อปกป้องน่านฟ้าของยูเครนเนี่ยนะครับอย่างน้อย3เครื่องด้วยกันนี่ ก็เป็นความคืบหน้าสถานการณ์นะครับจากเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือเป็นกรณีที่มีโดรนไปโจมตีถึงกรุงมอสโกของรัสเซีย ถ้าให้พูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือ บรรยากาศของสงครามยูเครนที่รัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนในตอนแรกเป็นเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนบรรยากาศทั้งหมดปกคลุมพื้นที่ยูเครนทั่วประเทศ ในเวลาต่อมาบรรยากาศของสงครามดูจะเริ่มเข้าไปลุกลามครอบคลุมหลายเมืองของรัสเซียจากการโจมตีที่เกิดขึ้นในหลายเมืองในช่วงระยะหลัง และในวันนี้ บรรยากาศของสงคราม ได้นำพามาถึงเมืองหลวงของรัสเซียแล้วครับคนในเมืองหลวงของรัสเซียคนในกรุงมอสโก รับรู้รู้สึกได้แล้วล่ะครับว่าภาพของสงครามกำลังส่งผลกระทบ ต่อพวกเขาจริงๆว่ากันไปต่อนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ย หลายคนมองว่า เดี๋ยวจะมีการโจมตีกรุงมอสโกบ่อยครั้ง มากขึ้นไปอีก ฝ่ายรัสเซียก็บอกแบบนั้นฝ่ายยูเครนก็บอกแบบนั้นสิ่งที่เราจะต้องมองภาพกันต่อก็คือแล้วการโจมตีที่จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้นเนี่ย มันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ แล้วการที่ฝ่ายยูเครนบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย ถ้าฝ่ายยูเครนไม่เกี่ยวข้องจริง ใครคือผู้ก่อเหตุนี้ บางคนก็อาจจะบอกว่าอาจจะเป็นฝ่ายยูเครนเนี่ยแหละ ที่เป็นผู้ก่อเหตุหรือไม่ หรือในอีกมุมหนึ่ง มีกลุ่มก้อนของชาวรัสเซียที่ไม่พอใจประธานาธิบดีปูตินแล้วก็รวมกลุ่มกัน อยู่ในรัสเซียยิงโดรนในรัสเซียเพื่อโจมตีกรุงมอสโกเองหรือไม่นี่ก็เป็นข้อสันนิษฐานที่เกิดขึ้นหลากหลายรูปแบบก็ว่ากันไปนะครับ จากเรื่องสงครามยูเครนที่เป็นสถานการณ์อัปเดตกันเนี่ยเรามาดูภาพของความเคลื่อนไหวในอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับตัวละครตัวนั้นก็คือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต วันนี้มีความเคลื่อนไหวครับเพราะว่าวันนี้ ได้มีการซ้อมทางการทหารที่มีเป้าหมายเพื่อปกป้องฟินแลนด์ฟินแลนด์เนี่ยเป็นสมาชิกนาโต ชาติล่าสุดที่เพิ่งเข้าร่วมเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับโดยชาติสมาชิกนาโตที่เข้าร่วมการซ้อมนี้ก็มีตั้งแต่นอร์เวย์สหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริการวมถึงสวีเดนซึ่งในตอนนี้ก็เป็นชาติที่ประสงค์เข้าร่วมนาโตเหมือนกับฟินแลนด์แต่ว่าอยู่ระหว่างการรออนุมัติเข้านาโตนอกจากนี้ก็มีเครื่องบินจาก 14 ชาติสมาชิกนาโตจำนวนราว 150 ลำเข้าร่วมในการซ้อมทางการทหารนี้ด้วยนะครับในทหารผู้บังคับบัญชาการซ้อมทางการทหารในครั้งนี้ยืนยันว่านี่คือการฝึกเพื่อเป็นการให้สัญญาว่านาโตจะช่วยปกป้องฟินแลนด์จากทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ที่ผ่านมาฟินแลนด์กับสวีเดนพยายามดำเนินนโยบายไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการทหารมาตลอดครับจนกระทั่งเกิดสงครามยูเครนทำให้ทั้งสองชาตินี้กลับมาคิดใหม่แล้วก็ตัดสินใจยื่นสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้เมื่อปีที่แล้วและฟินแลนด์ก็ได้รับอนุมัติเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนสวีเดนเนี่ยก็มีการยื่น ขอเข้าเป็นสมาชิกนาโต้พร้อมๆในเวลาใกล้เคียงกับฟินแลนด์เช่นกันนะครับแต่ว่าสถานะของสวีเดนตอนนี้ยังอยู่ ระหว่างการรออนุมัติจากนาโต้กรณีของสวีเดนเนี่ยมีอุปสรรคสำคัญคือตรงที่ประเทศตุรกีซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้เช่นกันเนี่ย ยังไม่รับรองสวีเดนนะครับเนื่องจากมองว่าสวีเดนให้ที่พักพิงขบวนการที่รัฐบาลตุรกีมองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย เมื่อตุรกีซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกนาโต้ไม่ยอมเนี่ยสวีเดนก็เลยยังไม่สามารถเป็นสมาชิกของนาโต้ได้เนื่องจากตามหลักเกณฑ์ของนาโต้แล้วสมาชิกที่จะเข้าใหม่ต้องผ่านการรับรองจากทุกชาติสมาชิกอย่างเป็นเอกฉันท์ อย่างไรก็ตามนายเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าแม้จะยังไม่การันตีสถานะของสวีเดนว่าจะเข้าร่วมนาโต้ได้ในเร็วๆนี้หรือไม่ แต่ในการประชุมนาโต้ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 11 แล้วก็ 12 กรกฎาคมนี้จะมีการหารือเพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกนาโต้ของสวีเดนให้ได้ นอกจากนี้ยังมีท่าทีจากนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่ย้ำว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดทางให้สวีเดนเข้าร่วมนาโต้ครับ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้ร้องขอให้ตุรกีนั้นไฟเขียวให้สวีเดนเป็นสมาชิกนาโต้เสียทีโดยชี้ว่าอันที่จริงสวีเดนมีคุณสมบัติเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้มาตั้งแต่วันแรกแล้วและในช่วงที่ผ่านมาทั้งสวีเดนและฟินแลนด์ได้พยายามแก้ไขความกังวลของตุรกีดังนั้นเวลานี้ควรเป็นเวลาที่ทุกฝ่ายต้องเดินหน้าให้สวีเดนเป็นสมาชิกนาโต้ได้แล้ว รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐให้ความเห็นนะครับว่าเขาอยากจะเห็นสวีเดนเข้าร่วมนาโต้ก่อนการประชุมนาโต้ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำดูเหมือนว่ารัฐบาลสหรัฐจะพยายามหลายวิธีเลยนะครับเพื่อผลักดันสวีเดนเป็นสมาชิกนาโต้ให้ได้เร็วที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินหน้าพูดคุยเพื่อโน้มน้าวตุรกีโดยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ ได้มีการพูดคุยแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีเรเจป เทยิป เอโดอันของตุรกี โทรไปแสดงความยินดีต่อผู้นำตุรกีที่ชนะเลือกตั้งครับได้ครองอำนาจในตุรกีอีกสมัยขณะเดียวกันยังมีการพูดคุยระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำตุรกีในเรื่องของดีลที่ตุรกีต้องการซื้อเครื่องบินรบ F-16 จากสหรัฐด้วย เรื่องนี้เองครับก็เลยทำให้หลายคนตั้งสมมุติฐานว่า ในขณะที่สหรัฐพยายามที่จะผลักดันให้สวีเดนเป็นสมาชิกนาโต้ให้เร็วที่สุดโดยติดอุปสรรคอยู่ที่ตุรกีนั้นสหรัฐกำลังจะใช้เรื่องดีลที่ตุรกีต้องการซื้อเครื่องบินรบ F-16 เป็นข้อต่อรองแลกเปลี่ยนกับการที่ตุรกีจะต้องรับรองสวีเดนเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้หรือไม่ ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยืนยันนะครับว่าทั้งสองเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว2เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกันหรือไม่เดี๋ยวเวลาก็คงจะเป็นคำตอบนะครับว่า ในระยะเวลาอันใกล้นี้สวีเดนจะได้เป็นสมาชิกนาโต้แบบที่ทางการสหรัฐคาดหวังหรือไม่ความคาดหวังของสหรัฐนี่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารายงานไปในขณะที่เลขาธิการนาโต้บอกว่าเดี๋ยวการประชุมนาโต้ในเดือนกรกฎาคมคงจะมีการพูดคุยในเรื่องนี้ แต่ว่าฝ่ายสหรัฐบอกว่าสหรัฐต้องการเห็นสวีเดนเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้เร็วกว่านั้น เร็วกว่าการประชุมในเดือนกรกฎาคมจะต้องหาทางให้สวีเดนเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ก่อนเดือนกรกฎาคมให้ได้เพราะฉะนั้นแม้ว่านาโต้กับสหรัฐจะมีทิศทางเดียวกันคือต้องการให้สวีเดนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แต่ว่ากรอบเวลาเงื่อนเวลาสหรัฐเนี่ยต้องการเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปว่าท่าทีของสหรัฐที่พยายามผลักดันสวีเดนเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้โดยเร็วเนี่ยจะสามารถทำได้จริงไหมแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับดีลที่ตุรกีต้องการซื้อเครื่องบินรบ F-16 จากสหรัฐหรือเปล่า
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.